สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยสนิวครับ ฟอร์มโดนใจปิยพงษ์ชื่นชมสามแข้งไทย ยู ยี่สิบสาม เกมอัดสิงคโปร์ศึกอาเซียนปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตดาวยิงทีมชาติไทยออกมาชื่นชมสามแข้งช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เป็นพิเศษในเกมเอาชนะสิงคโปร์ศึกชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ควันหลงจากการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม สี่ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งช้างศึกทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้ สามประตูต่อหนึ่ง ล่าสุดปิยพงษ์ผิวอ่อน อดีตกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไทย ได้ออกมาชื่นชมนักเตะสามราย จากเกมดังกล่าว ประกอบไปด้วย ธวัชชัย อินประโคน แบ็กซ้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เกิกพลอาบรม ปีกจากราชบุรี เอฟซี และนิพิพล วงปัญญา ปีกจากพามแบงคอก หลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจปิยพงษ์กล่าวว่าสำหรับธวัชชัยผมไม่แปลกใจเลยที่เขาอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขามีแนวทางการเล่นมีวิธีคิดที่ดี นอกเหนือจากรับผิดชอบในตำแหน่งของตัวเองแล้วจะสังเกตได้ว่าเวลาเขาได้บอลเขากล้าที่จะเลี้ยงตัดแบบสสลักกล้าที่จะฝากบอลมิดฟิลด์ตัวรับแล้วพุ่งทางลึกเลยและเป็นลักษณะของผู้เล่นวิงแบ็กสมัยใหม่ผมชอบเด็กคนนี้เพราะมีความกล้าได้กล้าเสียรู้จังหวะในการเล่นทั้งรุกและรับมีการอ่านจังหวะที่ดีทำได้ดีเป็นเด็กที่กล้าในการโจมตีการบีบพื้นที่ในเกมรับก็ทำได้ดีโดยเฉพาะลูกเลี้ยงตัดแล้วฝากแล้วไปที่ว่าง ส่วนเกิกพลกับนิพิพล หนึ่ง มีความเร็ว สอง สามารถไปในพื้นที่ว่างที่สามารถยืนต่ำกว่าคู่ต่อสู้ในไลน์ฟูลแบ็กของสิงคโปร์และวิ่งแซงได้เราต้องการปีกแบบนี้ปีกที่เพื่อนแทงบอลทะลุไปแล้วเราสามารถวิ่งแซงไปเอาบอลได้ และยังสามารถครองบอลเลี้ยงกินตัวได้ กระชากไปข้างหน้าได้ ส่วนข่าวต่อมานะครับธนวัฒน์หวังไทยทำได้ดีกว่าเดิมเกมเจอเวียดนามนัดสองชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม ธนวัฒน์สายเพชรหวังว่าทีมชาติไทยจะทำได้ดีกว่าเดิมในเกมนัดที่สองของศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับเกมแรกของทีมชาติไทยพวกเขาสามารถเอาชนะสิงคโปร์มาได้ สามประตูต่อหนึ่ง รู้สึกดีใจครับที่เก็บสามแต้มแรกได้อยากขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสได้ลงเล่นธนวัฒน์กล่าว ผมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่เพราะเราเตรียมทีมมาดีและเราก็เล่นด้วยใจมีความมั่นใจในช่วงก่อนลงสนามเกมต่อไปเราก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดจะพยายามเก็บสามแต้มโชว์ฟอร์มการเล่นให้ดีกว่าเกมที่ผ่านมาและพยายามช่วยทีมให้มากขึ้น ตอนนี้ความพร้อมถือว่าโอเค แต่ต้องพยายามเร่งร่างกายขึ้นมา โค้ชซาวบาพยายามเน้นเกมรับให้ดีขึ้น เพราะเกมที่ผ่านมาเราเสียสมาธิกันไปในช่วงต้นเกม รวมถึงช่วงท้ายเกม ขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจมาตลอด พวกผมจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ สำหรับทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จะลงสนามนัดต่อไปพบกับทีมชาติเวียดนามที่ปรินสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทาง True for You นะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ พอใจแต่ไม่ประมาท มาดามแป้งเผยหลังทราบผลจับตัวศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย โดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย รับค่อนข้างพอใจกับผลการจับสลากของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ที่จะตะลุยในรายการชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง ยันจะไม่ประมาทชาติในอาเซียน และจะขอทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ ควันหลงหลังการจับสลากในศึกชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบสุดท้ายที่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ได้อยู่ร่วมสาย ซี กับทีมชาติเกาหลีใต้ เวียดนาม และมาเลเซีย ล่าสุดทางบรรดาแป้งนวลพรรณ ล่ำซำก็ได้ออกมาเปิดใจหลังทราบผลการจับสลากในครั้งดังกล่าว โดยหลังการจับสลากมาดามแป้งได้ออกมาเปิดเผยถึงสายการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบสุดท้ายที่จะฟาดแข้งในวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศอุซเบกิสถานว่าถ้าเทียบกับอีก สาม กลุ่มก็ต้องบอกว่าผลจับสลากของเราที่ออกมาค่อนข้างน่าพอใจ แต่ถามว่าง่ายเหมือนที่หลายคนคิดหรือไม่ ก็ต้องบอกว่าไม่ เพราะปัจจุบันหลายทีมในอาเซียน โดยเฉพาะเวียดนามและมาเลเซีย ก็พัฒนาขึ้น ทั้งในทีมระดับนี้และชุดใหญ่ ซึ่งทุกครั้งที่เจอกันก็ไม่ใช่เกมที่ง่าย อีกทั้งยังมีเกาหลีใต้ที่เป็นทีมเต็งและทีมแชมป์เก่า อยู่ในสายอีกทีมด้วย คิดว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสไปที่ตัวเองก่อน ต้องพยายามเตรียมทีมให้พร้อมที่สุด ซึ่งที่ผ่านมาโค้ชโย่ง วรวุฒิศรีมาคะ และโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์ ก็ได้ออกมาพูดคุยและทำงานร่วมกันอยู่ตลอด ทั้งในเรื่องปัจจัยนอกสนามและในสนาม ที่โค้ชทั้งสองคนก็เดินทางไปสเกาต์นักเตะตั้งแต่ไทยลีกหนึ่งไปจนถึงไทยลีกสาม รวมถึงติดตามดูฟอร์มนักเตะต่างประเทศด้วย ทั้งนี้ยังยืนยันว่าเราจะพยายามทำงานหนักและเตรียมทีมชุดนี้ให้พร้อมที่สุด เหนือสิ่งอื่นใด แป้งก็อยากฝากแฟนบอลชาวไทย เป็นกำลังใจให้น้องๆชุดนี้ด้วย เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่จะก้าวไปเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชุดใหญ่ในอนาคต ทั้งนี้การแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มีตารางแข่งดังต่อไปนี้นะครับ สอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับทีมชาติเวียดนาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเวลาไทย สนามบุญยอดกอสเตเดียม ห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับมาเลเซีย เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเวลาไทย สนามบุญยอดกอสเตเดียม และ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับเกาหลีใต้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาเวลาประเทศไทย สนามปักตากอสเตเดียมนะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ วิเคราะห์ฟอร์มชนาธิป เกมเปิดหัวเจลีกปี สองพันยี่สิบสอง ฟรอนตาเล่เบียด เอฟ ซี โตเกียว หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยชนาธิปสงกระสินนะครับ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในครึ่งหลัง เกมเจลีกนัดเปิดสนามฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เอาชนะ เอฟ ซี โตเกียว หนึ่งประตูต่อศูนย์ โทรุโอเนกิกุนซือคาวาซากิฟรอนตาเล่จับเอาชนาธิปประจำการในบทบาทมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายในรูปแบบการเล่น สี่ สาม สาม จับคู่กับยาสุโตะวากิสกะโดยมีเรียวตะโอชิมะคัดท้ายในแดนกลาง ขณะที่มาซินโยขึ้นเกมที่ริมเส้นฝั่งซ้าย และเลอันโดดามิเยาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ เกมตกเป็นของฟรอนตาเล่ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มต้นเกม บอลเท้าสู่เท้าการเปลี่ยนแกน และการผ่านบอลให้กับตัววิ่งโอเวอร์แลปสร้างปัญหาให้กับ เอฟ ซี โตเกียวอย่างต่อเนื่อง ชนาธิปรับผิดชอบพื้นที่ใน half space ฝั่งซ้าย กับการเคลื่อนที่แบบกองกลางหมายเลขแปดยืนตำแหน่งสลับกันเติมกับวากิสกะคอยทำหน้าที่พลิกบอลที่แดนกลาง และแทงทะลุช่องให้กับเพื่อนที่แดนบนโดดเด่น โดยเฉพาะการประสานงานร่วมกับมาซินโยที่ริมเส้นฝั่งซ้าย ที่มีส่วนร่วมกับการเพรสซิ่งสูง และยืนสูงในเกมรับคอยเปิดจังหวะสวนกลับ โดยสตาร์ททีมชาติไทยแผงฤทธิ์ตั้งแต่ราวนาทีที่ ห้า ของเกม เมื่อเขาเป็นคนพลิกบอลกลางสนามก่อนแทงทะลุช่องให้มาซินโยทะยานควบหนีแบ็คขวา เอฟ ซี โตเกียว ถึงสุดเส้นหลังแล้วบอลจังหวะสุดท้ายก่อนถึงดามิเยาถูกสกัดทิ้ง ฟอนตาเล่ใช้ประโยชน์จากทักษะการไปกับบอลอย่างคล่องแคล่วของชนาธิปเป็นแกนกลางในการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอย่างรวดเร็วพลิกบอลหนีการเอาสกัดของแนวรับ เอฟ ซี โตเกียวก่อนแทงบอลโจมตีในพื้นที่ว่าง เข้าสู่ช่วงกลางครึ่งแรกทีมเยือนอาศัยจังหวะฉับฉวยเมื่อฟอนตาเล่เสียบอลกลางทาง เข้าทำอย่างรวดเร็วมีลุ้นให้เห็นอยู่บ้าง เกมผ่านราวครึ่งชั่วโมงชนาธิปออกบอล killer pass สวยๆ อีกครั้งบริเวณหน้าหัวกะโหลก งัดให้มาซินโยหลุดแนวรับของ เอฟ ซี โตเกียว เข้าไปดวลกับสโลวิกในด่านทีมเยือน แต่กลายเป็นถูกจับล้ำหน้าไปเสียก่อน หลังจากนั้นเกมรุกของฟรอนตาเล่ drop ลงอย่างเห็นได้ชัด และกลายเป็นทีมเยือนที่ไปถึงพื้นที่สุดท้ายได้น้ำได้เนื้อมากกว่า ก่อนที่เกมครึ่งแรกจะจบลงเอยด้วยสกอร์เสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ โอกาส สิบห้า นาทีแรกของครึ่งหลัง เกมในครึ่งหลังยังคงเป็นทีมเยือนที่มีชีวิตชีวามากกว่าในช่วงต้น เมื่อเป็นฝ่ายผ่านบอลไปยังพื้นที่สุดท้ายได้ดีกว่าราว สิบ นาทีแรก แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถสร้างโอกาสถนัดนัก ขณะที่ชนาธิปมีส่วนร่วมในการเซตเกมรุก ประสานงานร่วมกับมาซินโยและนาโบลิซาโตะราวนาทีที่ ห้าสิบห้า ก่อนที่เจ้าเจจะได้รับใบเหลืองจากการตัดเกมใส่เลอันโดบริเวณกรอบเขตโทษตนเองจังหวะต่อเนื่องจากลูกดังกล่าว เลอันโดหลอกจังหวะเปิดฟรีคิก ยัดไปที่กรอบหกหลา ให้เคนซึเกะ นากาอิโฉบโมงบอลไปซุกที่ก้นตะข่าย ทว่ากลายเป็นลูกล้ำหน้าไปเสียก่อน จากนั้นฟรอนตาเล่เปลี่ยนตัวเอาชนาธิปและมาซินโยออกจากสนามในนาทีที่ หกสิบสอง แทนที่โดยเคชิเนนและโคกิซึคากาวะ ฟรอนตาเล่มาได้ประตูชัย หนึ่งประตูต่อศูนย์ นาทีที่ แปดสิบเอ็ด เมื่อไดยะโตโนะเปิดลูกเตะมุมไปเสาแรกให้เลอันโดดามิเยาโฉบเข้าโหม่งเช็ดสู่เสาสองไปซุกที่ก้นตะข่าย บทสรุปของชนาธิปกับฟรอนตาเล่เกมเจลีกนัดแรก การขยับเข้ามาเล่นในบทบาทหมายเลขแปดที่แดนกลาง ฝั่งซ้ายทำให้ชนาธิปมีส่วนร่วมกับเกมอย่างต่อเนื่อง เจ้าตัวโดดเด่นในการออกบอลหวังผลเน้นๆสองครั้ง โดยเป็นการแทงให้มาซินโยทะลุไปยังพื้นที่สุดท้าย ครั้งแรกจังหวะสุดท้ายของดาวเตะบราซิเลียนถูกสกัดทิ้งขณะที่ครั้งที่สองในกรอบเขตโทษถูกจับเป็นลูกล้ำหน้า อย่างไรก็ตามทั้งบทบาทของชนาธิปและเกมรุกของฟรอนตาเล่ลดความเข้มข้นลงไป เมื่อ เอฟ ซี โตเกียวตั้งเกมได้เมื่อผ่านราวครึ่งชั่วโมง บอลของเจ้าถิ่นไปไม่ถึงพื้นที่อันตรายนัก ต่อเนื่องไปจนถึง สิบห้า นาทีแรกของครึ่งหลัง กระทั่งชนาธิปและมาซินโยถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามพร้อมกันทั้งคู่ ส่วนข่าวสุดท้าย ตำนานสโมสรฮาเซเบะวัย สามสิบแปด ปี ต่อสัญญาแฟรงก์เฟิร์ต ห้า ปี กองกลางจอมเก๋าชาวญี่ปุ่นได้รับสัญญาใหม่จากสโมสร ห้า ปี แบ่งเป็นสัญญานักเตะ หนึ่ง ปี และสัญญาโค้ช สี่ ปี ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต ประกาศต่อสัญญากับมากาโตะฮาเซเบะ กัปตันทีมวัย สามสิบแปด ปี ออกไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ห้องเครื่องชาวญี่ปุ่นย้ายมาเล่นกับอินทรีแดง ดำตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ลงช่วยทีมไปทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบหก เกม มากกว่านักเตะทุกคนในสโมสรในตอนนี้ และเป็นเจ้าของสถิตินักเตะญี่ปุ่นที่ลงเล่นในบุนเดสลีกามากที่สุดตลอดกาลด้วย ฮาเซเบะมีความเป็นมืออาชีพมากๆ ที่สำคัญเขาปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีของรุ่นน้องในทีมเสมอ ด้วยเหตุนี้ผู้บริหารของแฟรงก์เฟิร์ตจึงเสนอสัญญาใหม่ให้กับเขาถึง ห้า ปี อย่างไรก็ดี อดีตกองกลางทีมซามูไรจะลงเล่นกับแฟรงก์เฟิร์ตถึงแค่สิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม หลังจากนั้นเขาจะแขวนสตั๊ดและผันตัวเป็นสตาฟโค้ชของทีมตลอดสัญญาที่เหลืออีก สี่ ปี สำหรับฮาเซเบะย้ายมาเล่นในบุนเดสลีกาตั้งแต่ปี สองพันแปด โดยผ่านการเล่นกับวอล์ฟบวก เนิร์ดแบก และแฟรงก์เฟิร์ต พร้อมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและ เด เอฟ เบ โพคาไปครองอย่างละหนึ่งสมัย